สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้จะมาแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยว รอบๆโรงพยาบาล ศูนย์รวมแพทย์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งโรงพยาบาลศูนย์รวมแพทย์จังหวัดฉะเชิงเทรานี้ อยู่ห่างจากสี่แยกของพลสิบเอ็ด หนึ่งกิโลเมตรอยู่ซีกเดียวกันนะครับขาเข้ากรุงเทพ ก่อนจะเข้าฉะเชิงเทรา ที่มาดูสถานที่ที่ อยู่ฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้น ของ เนื่องจากโรงพยาบาลศูนย์รวมแพทย์นั้นอยู่ติดกับถนนสาม ศูนย์สี่นะครับเส้นนี้ขึ้นโคราช แค่ซูมดูสิ่งที่เห็นนะครับจาก ชั้นที่แปดของโรงแรมของ โรงพยาบาลนะครับ อาคารสูงนั้นคือโรงพยาบาลพุทธโสธร นะครับ อาคารการไฟฟ้า ต่อด้วย วัดเมือง โรงเรียนวัดเมือง ต่อด้วยกลุ่มของโรงเรียน วิทยาลัยอาชีวะเรียนดัด โรงเรียนเบญจมะ วัดแหลม โรงเรียนเซนหลุย วัดสัมบกง ตลาด บ้านใหม่ ดูเรื่อยๆไปนะครับ อันนี้เวลาสิบนาฬิกาหมอกก็ยังหนาอยู่ ที่นั้นอาคาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็เห็นเป็นอาคารสูง ก็คือ โรงพยาบาล วัดสมาน ที่วัดทศนะ ก็จะเห็นทางรถไฟ ทางรถไฟ ที่ สร้างข้าม ถนนสายสามศูนย์สี่ ที่จะมา โรงพยาบาลรวมแพทย์ นี่มาดูบริเวณใกล้ๆนะครับ เส้นทางที่เราจะเดินทางมาโรง รวมแพทย์จากโคราชก็มาสายสามศูนย์สี่ ผ่านปราจีนบุรีหรือมาจากสระแก้ว ก็จะมาสามห้าเก้า รถชั้นสามศูนย์สี่เข้าซ้อน เข้าจากเชิงเทรา มาจากทาง พนัสนิคม สัตหีบบ้านบึงบ่อทองนะครับ ก็มาถนนสามสามหนึ่ง มาเข้าไปแปลงยาว เข้ามา โรงพยาบาลรวมแพทย์ หรือใครจะมาจากสายบ้านบึงพนัสนิคม นะครับมาถนนสามหนึ่งห้าจากชลบุรี มาถนนสายสามหนึ่งห้า มาจากกรุงเทพสมุทรปราการนะครับ มามอเตอร์เวย์ ลงมาถนนสามหนึ่งสี่ สิบสี่กิโลนะ หรือมาจากซีก ของทางบ้านด่าน สมุทรปราการ มาถนนสามหนึ่งห้านะ สามหนึ่งสี่นะ ลงผ่านมอเตอร์เวย์มาก็สิบสี่กิโลเมตร ที่นำมาไล่ดูนะ จากทาง ด้านจงโรงเรียนดัด ตรงนี้ เบียนเป็นข้ามแม่น้ำบางปะกง ผ่านถนนสามศูนย์สี่ มาสี่แยกกองพล เอ่อ กองพลที่เป็นคือค่ายพระนั่งเกล้านะครับ แล้วก็แยกซ้ายมา เพื่อจะขึ้นไปขาออกกรุงเทพ ไปโคราชมาหนึ่งกิโลนะครับ จากนี้ไปก็จะมีจุดยูเทิร์น เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ พอผ่านวัดทดไป ถึงทางจะเลี้ยวเข้าวัดสมาน แหล่งท่องเที่ยวหรือวัดจุกเชิญหลวงพ่อเสือ นะครับ ก็ เลี้ยวออกมา ตรงแยกตรงนั้นเลี้ยว ยูเทิร์นใต้สะพาน ถ้าเราแยกนี้ไปแล้วก็จะเป็นวัด หัวสวน หรือวัด เจดีย์สแตนเลสฮะ ยูเทิร์นกลับมา ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วก็ไปนู่นเลยข้ามไป สี่แยกบางคล้านะ แยกบางคล้าแล้วยูเทิร์นกลับมา ดูภายในนะครับ